ตาเอ๋ เอาใครเอ่ยใครเอ่ย น้องอะไรวิ่งมาตัวแรกเลย ใครเอ่ยเอาตาเอตาเอน้องเทาโอ้ยน้องเทาเอาอะไรเอ่ยโอ้ไม่เอา เปลี่ยนเป็นถั่วนะอันนี้น้องเทาอีกแล้ว <laughs> เอาถั่วอ้าวน้องน้ำตาลน้องน้ำตาลมามั่งนะโอ้น้องน้ำตาลเอาอะไรไปดีเอาถั่วนะดูสิคะวิ่งเอาไล่เพื่อนอย่าห่วงเพื่อนสิลูกไม่ดีนะลูกเอาน้องอะไรเนี่ยน้องน้ำตาลหรือน้องเทาดูไม่ออกนะดูไม่ทันนะน้องเทาอีกแล้วโอ้ยน้องเทาแข่งกับน้องน้ำตาลเหรอลูกโอ้ยตายแล้วแย่งกัน มากินนะน้องอะไรอีก เอาน้องเทาอีกแล้วโอ้วันนี้น้องเทากินอะไรโอ้สะดุ้ง เอาอะไรเอะมะละกอหรืออะไรน่าจะมะละกอนะเอาน้องน้ำตาลหรือเปล่าลูกเอาน้องเทาอีกแล้วน้ำตาลไปไหนลูกน้องน้ำตาลไปไหนนะสู้น้องเทาไม่ได้เลยนะน้ำตาลไปไหนเอ่ยดูน้ำตาลอยู่นู่นเองอย่าไล่เพื่อนสิลูกให้เพื่อนมากินมั่งนะเราอ่ะอย่าดุเกินไปนะลูกแบ่งเพื่อนมั่งนะดูสิเอาอะไรเอาถั่วนะเอาถั่ว เอาน้องเทาอีกแล้วโอ้ยน้องเทากินกาดเลยงานนี้น้องเทามากินหลายเม็ดแล้วนะดูสิคะ กินใหญ่เลยนะกินหลายเม็ดนะน้ำตาลไปไหนสู้ไม่ได้แน่เลยนะเอาอะไรอีกเอาถั่วเอาไปไหนไปไหนเอากินตรงนั้นนะกินถั่วน้องบอกขอกินถั่วกำลังอร่อยเลยน้ำตาลสู้ไม่ได้เอาไปไหนโอ้ยหนีนก นี่ใครเอ่ยเอาน้ำตาลเอาน้ำตาลมาแล้วนะน้ำตาลเอาสู้เขาลูกเอาอะไรดีน้ำตาลกินถั่วโอ้กินอย่างไวนะกินแบบโอ้ยจ้องด้วยนะว่าหมดน้ำถั่วหมดแล้วจะกินอะไรดีเตรียมจ้องไว้เลยนะกินอะไรดีลูกน้ำตาลอย่าแพ้น้องเทานะลูกน้องเทามาเอาหลายเม็ดแล้วนะเราอย่าแพ้เขานะลูกกินอะไรดูจ้องไว้กินอะไรดีจ้องไว้เลยนะลูก จะกินอะไรจ้องไว้นะ เสร็จแล้วจะได้หยิบได้ทันทีเลยนะลูก <laughs> กินอะไรจ้องไว้จ้องไว้เอาอะไรดีเอาถั่วเอานกมาเอา เทามาอีกแล้วเทามาอีกแล้ว <laughs> ใครเอ่ยน้ำตาลน้ำตาลมาอีกแล้วใคร จะอยู่หรือใครจะไปงานนี้ใครจะชนะนะใครจะชนะเอาน้องอะไรน้องเทานะน้องเทามาอีกแล้วโอ้ยเดี๋ยวแม่แมวขอยืนหน่อยเอาเมื่อยนะลูกขอยืนแป๊บขอยืนแป๊บเอาน้องเทาบอกเสียเวลาแม่แมว กำลังทำคะแนนอยู่น้องเทา เอาถั่วไปกินนะน้องเทาใช่ไหมลูกน้องเทานะกินถั่วนะวิ่งหนีนกเนี่ยนกนกก็อะไรนะไล่น้องเทามาอีกแล้วโอ้น้ำตาลแพ้แล้วลูกน้ำตาลแพ้น้องเทานะ